และตอนนี้นะคะเราก็เดินทางมาถึงของดีที่แรกของอำเภอพานแล้วค่ะ เย้ ซึ่งของดีที่แรกของอำเภอพานนะคะ อยู่ที่บ้านสันก่อตานอำเภอพานนั่นเองค่ะ
ค่ะ แล้วก็ของดีที่แรกของเรานะคะ นั่นก็คือ
คือ
คือ
ตะกร้าสานค่ะ
อะไรคะ เอ๊
โอเคค่ะ งั้นเดี๋ยวเราไปดูวิธีทำการสานตะกร้ากันเลยค่ะไปมาค่ะ เราไปดูวิธีทำการทำตะกร้าสานกันค่ะไป
สวัสดีค่ะ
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 และตอนนี้นะคะ เราก็อยู่กับแม่บัวผัดอินสอนนั่นเองค่ะ มาค่ะ เรามาดูวิธีทำของแม่กันค่ะ
ค่ะ ตอนนี้เป็นกลุ่มจักสานทางมะพร้าวของแม่เนาะ อู้กับมึงกันได้เนาะ
ได้ค่ะ
เจ้า แล้วก็มาจากพื้นบ้าน แต่ตะกร้าเนี่ยมันมาสมัยปู่ย่าตายายละ ก็เลยสืบทอดมา ตั้งแต่มาพ.ศ. 2523
ว้าว นานเหมือนกันนะคะ
จ้ะ แล้วก็ทางมะพร้าวเนี่ยแต่ก่อนนี่เป็นพื้นบ้านเขาก็ตั้งกลุ่มเอาผู้สูงอายุในบ้านเฮาหรือกลุ่มพัฒนาสตรีก็เอาไม้พร้าวเนาะเอาทางมะพร้าวการเป้าแล้วก็เอาไม้ไผ่มาดัดแปลงเป็นโครงสร้าง
ค่ะ
ของตะกร้า ก่อนมาเฮาเอาแค่ไม้นี่มาสานเจ้าแต่ราคาบ่ได้ราคามันเนาะมันต่ำเนาะ
ค่ะ
เวลาเขาสานไปเนี่ย อันนี้มันต้นทุนมันต่ำแต่ก็ขายมันขายถูกขายต่ำกว่านี่กลุ่มหลักของอำเภอพานของเป็นสินค้าโอท็อปเครือข่ายของอำเภอพานเนาะ
ค่ะ
เจ้าเนี่ยตอนนี้ก็ได้ระดับอยู่3 ดาวอยู่นะเจ้าให้แม่ก็สานเนี่ยถ้าเวลาไปบางทีก็ไปสอน
ใช่
นะเจ้าไปสอนเปิดเอกสารเนี่ยเจ้าให้แม่เขาสานบ้านวันหนึ่งก็ได้2 ใบเจ้าถ้าเขาขายคนเดียวก็ได้200 บาท แต่ต้นทุนต่ำเจ้าต้นทุนแค่ประมาณ
อ๋อ
อันนี้วงมัน10 บาทนี่ก็ประมาณ25 บาท เจ้า
ขอลองทำหน่อยได้ไหมคะ
ได้ค่ะ ลองได้
ลองดู ลองดู
จะแม่บอก
ใช่ ลองดู ลองดู
สานได้เลยเจ้าเนี่ยเราก็เอาใส่ในกลุ่มใส่ใส่ตังในมันจะต้องเรียนบอก
อย่าทำของเขาพังนะ